ครับ สวัสดีครับ เป็นประจำทุกวันนะครับ เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้า นะครับ ที่เราจะมาพบกันกับบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชน นะครับ ที่เราจะมาทำการวิเคราะห์ภาพรวม แล้วก็วิเคราะห์หุ้นรายตัวแบบเรียลไทม์สดๆกันเลยนะครับ แล้วก็ท่านนักลงทุนก็สามารถส่งคำถามเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ Facebook ของเรานะครับ แฟนเพจของไอร่านะครับ นะครับ ไอร่าโดยตรงส่งคำถามเข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้ขัดข้องนิดหน่อย นะครับ โอเค ได้ละ นะครับ เรามาดูภาพรวม นะครับ ภาพรวม ของดัชนีนิดนึงนะครับ นะครับ ก็ ผันผวนนิดนึงนะครับสำหรับดัชนี นะครับ ระหว่างวันลบไป สิบสี่ จุดนะครับ ก็เกิดขึ้นเนื่องจากว่าค่าเงินบาทนะครับ ยังไม่หยุดนะครับ ค่าเงินบาทก็ยังคง อ่อนตัวต่อเนื่องนะครับ ส่งผลให้ ภาพรวมก็เลยทำให้ของเราก็ปรับตัว แต่ประเด็นก็คือว่าแล้วเราก็ปรับตัวลงมา ประมาณสองอาทิตย์แล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ แนวรับเส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบห้า วันนะครับ ซึ่งมีความสำคัญมากเนี่ย มันได้เคยห่างกัน สูงสุดถึง ถึง เจ็ดสิบ point นะครับ ตอนที่ดัชนีขึ้นไปเป็น หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ตอนนั้นดัชนีค่าเฉลี่ยยังอยู่แค่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ตอนมาไป หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบแปด แล้วนะครับ ปัจจุบันเนี่ยห่างกันนิดเดียวแล้วนะครับ ขึ้นมา หนึ่งพันหกร้อยสิบสอง เมื่อเช้าลงมา หนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็เด้งนิดนึง ก็ถือว่าเป็นการยังอยู่ในการพักฐาน ระยะสั้นๆนะครับ พักฐานระยะสั้นๆ เพราะภาพรวม ก็ยังมีแรงซื้อ เข้ามาเป็นรายตัวนะครับ วันนี้ นำทีมโดยกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เค ซี อี บวก หกเปอร์เซ็นต์ ฮาน่า บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วน Data ไม่เกี่ยวเขาเลยนะครับ เป็นตัวที่ป่วนดัชนีอยู่พอสมควรในช่วงที่ผ่านมาพอลงไปถึง ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ส่งผลต่อดัชนีถึง สิบ กว่าจุดนะครับ แล้วก็ภาพรวมก็ยังเป็นลักษณะของ ของการปรับฐานแล้วก็ selective buy เป็นบางตัว นะครับ เรามาดูคำถามกันดีกว่า นะครับแนวรับก็อยู่ประมาณนี้นะครับ หนึ่งพันหกร้อยสิบสอง หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนักนะครับ คุณแสงชัยถาม G จี ซี กับ Advance นะครับ จี ซี ก็ยังยังไม่เด่นนะครับยัง วอลลุ่ม ก็ยังคงทรงตัว ซึมๆมากกว่า นะครับส่วน Advance ก็ลงมาพอตอนนั้นก่อนแนะนำขายไปเพราะมีดับปักวิญญาณ ตอนบริเวณบาทเก้าสิบสี่นะครับ ปัจจุบันก็โอเครอจนเส้นมุ่งวิ่งมาเข้าเข้าใกล้ตัวแล้วนะครับ ก็อยู่บาทแปดสิบแปด ข่าวในตัวที่จะออกอินฟราฟันก็ยังไม่ได้ออกมานะครับข่าวดียังรออยู่นะครับ คุณพรทิพย์สวัสดีครับ คุณรัชพันธ์ ซี พี โอ กับ ซี พี เอ็น ในตอนนั้นตัวเป็นตัวลีดไม่ไม่ ไม่ถนัดนะครับตัวลีดก็เป็นกองทุนธรรมดา อืมเจอดาบเข้าไป ก็ยังไม่ค่อยสวยอ่ะ ขึ้นมา พักฐานอยู่นะครับแนวรับอยู่หกสิบสองบาท เจอแท่งนี้เข้าไปเนี่ย คงสลบยาวซึมยาวเลยแหละ คุณสรันทร เอส พี อาร์ ซี ลงกันนะครับ จริงๆลงกันสวยนะ อันนี้ก็พักฐานเฉยๆนะครับ แล้วสักพักยืนอยู่ได้นะครับ ยืนเก้าบาทสิบได้เนี่ยก็เป็นสัญญาณซื้อนะครับแล้วก็ target ก็อยู่ประมาณสิบบาทนิดๆนะครับ สวัสดีครับคุณวินัยครับ น้องเมย์สวัสดีครับ ไอ วี แอล กับ จี ซี จี ซี ตอบแล้วนะครับไม่ค่อยสวย ไอ วี แอล รอบนี้สวยนะครับเป็น แนวโน้ม sideway up up trend ไปแล้วนะครับ พักฐานลงมา แนวรับอยู่ สี่สิบสองบาทห้าสิบ ก็ let profit run ลงมาก็ซื้อเพิ่มได้นะครับ บ้านปู ก็สวยงามนะครับ ทำราคาถ่านหินก็ยังคงสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้คง คง เริ่มชะลอชะลอนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว คงรอดูตัวลูกหุ้นจะเข้านะครับ เขาจ่ายเงินเสร็จวันที่ยี่สิบ ก็อีกอีกอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ลูกหุ้นน่าจะเข้า นะครับ แต่ระยะยาวและระยะกลางยังดีอยู่นะครับ คุณไพลินสวัสดีครับ คุณชมพู่เหรอ ซี จี ดี คืออะไร คันที่กรุ๊ป ไม่มีอะไรเลย ไม่น่าสนใจ นวรัตน์ ก็เช่นเดียวกัน ทีนี้ลงมาเพราะว่า งบไตรมาสสองออกมาไม่ดีนะครับ เอ่อมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของ ต้นทุนราคาเหล็กที่เพิ่มขึ้นนะครับ ก็เลยนะครับทำให้ราคาลงมาแรงเลย แต่ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรวอลุ่มเงียบกิ๊บ อินทัชก็ อืม ก็ลงมายี่สิบห้าวันเอาอยู่นะครับ ขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ ก็ข่าวเดียวกันแหละ ตัวอินฟราฟันของตัว แอดวานซ์นะครับ คุณจักรพงศ์บีแลนด์ เอา ขึ้นไปแล้วไม่น่าจะย้วยกลับมา อืม กลายเป็นตรงนี้เป็นแนวต้านตรงนี้ไปเลย ไม่ค่อยสวยแล้วนะครับ วอลุ่มเยอะด้วย โดนขายหนักมาก แนวรับอยู่ข้างล่างเลยนะครับ หนึ่งบาทห้าตังค์ อืม ลืมเปลี่ยน ลืมเปลี่ยน พี เอส แอล นะครับคุณสุรชัย ต้องปรับเส้นนิดนึง อืมก็เกาะเส้นนี้อยู่นะครับ ห้าสิบวัน ถ้าทะลุ ยี่สิบสามเจ็ดศูนย์ ได้ก็เป็นสัญญาณซื้อ ถัดเอ่อแนวต้านถัดไปก็อยู่ประมาณยี่สิบหกบาท คุณจีราพร C I N G ไม่มี S I N G S I N G ไก่เหรอ S C G P หลุดแล้วนะครับ งานเลี้ยงก็มีวันเลิกลา จะให้รอดต้องกลับไปยืนเหนือหกสิบหกบาทให้ได้ ไม่งั้นจะเป็นการเข้าสู่แนวโน้มขาลงนะครับหวังว่าหลุดแบบนี้นะครับแล้วรีบตีกลับขึ้นไป ไม่งั้นจะเป็นขาลงไปแล้วนะครับแต่ไอไซ บอกไม่ดีเลยนะครับ ซิงเกอร์ ไซด์เวย์นะครับตรงนี้ชนแนวต้านหน้าขายไปก่อน แนวรับมันอยู่สามสิบแปดบาท คำถามเยอะนะครับ แลนด์เฮาส์ อืมทรงสวยนะ ติดแปดบาทยี่สิบห้าเบรกได้ก็จะเป็น target มาตั้งข้างบนอยู่แปดบาทห้าสิบ นะครับตั้งลำทำท่าจะขึ้นนะครับ คอ จบรอบไปแล้ว นะครับดัดปรับวิญญาณเทียบเลย นวรัตน์ตอบไปแล้วนะครับไม่มีอะไรนะครับนิ่งๆคำถามเยอะมากนะครับ ถามคนละสองคำถามพอนะครับ ท็อปก็เป็น แนวโน้มขาขึ้นนะครับสวยงามวันนี้พักลงมาเจอยี่สิบห้าวันแล้วก็เด้งเลยนะครับที่ สี่สิบเก้าห้าสิบ ก็เป็น ลงกันนะครับกันขึ้นมาสี่เหรียญกว่าแล้วนะครับ โอเค ภาพรวมก็ยัง เป็นตัวตัวเป็นรายตัวนะครับ โอเคถ้างั้นวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ